อุ้ยก็ไปเติมกำลังใจให้กันและกันค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็มาด้วยกันนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็บอกตลอดว่าแบบอุ๊ยขอโทษนะที่ทำให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น แม่ร้องไห้แล้วก็อึบตลอดอึบตั้งแต่กรุงเทพไปถึงบ้าน พอไปถึงแม่ร้องไห้ใส่เลยเฉยเลย เราก็แบบแม่อย่าร้องแม่อย่าร้องเดี๋ยวร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแม่ว่าแบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียด มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะแบบเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น เพราะว่าเราออกมาวิจารณ์แบบตามตรงตามความจริงอะไรเงี้ย เราก็ต้องยอมรับผลกระทบที่ตามมา เพราะว่า เรายืนตามหลักความเป็นจริงความถูกต้อง มันก็ต้องมีอะไรแบบนี้ตามมาอยู่แล้วค่ะ
คุณแม่ประทับ
คุณแม่ยังอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอยู่หรือเปล่า
คือตอนนี้แม่กลับบ้านไปแล้วค่ะใช่ค่ะเพราะว่าสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลาย
กลับบ้านไปแล้ว
แล้วก็แม่ก็อยากกลับบ้านอยากไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
หลายๆคนประทับใจในเรื่องการเดินทางเราเลิกเดินรถไฟกันเนี่ยคือเร็วใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าหลายคนบอกทำไมไม่นั่งรถบัสหรือเครื่องอะไรอย่างนี้มันจะเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยคนก็บอก แบบเหมือนว่าเรา
ชื่นชมความใช้ชีวิตธรรมดาติดดินอะไรแบบนี้
ความพยายาม
อ๋อปกติเดียวใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ใช่ก็คือ ชอบแบบนั่งรถทัวร์นั่งรถไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
แต่นี้รถไฟคือจองมันเร็วสุดเลยครับก็เลยอยากให้แฟนคุณแม่
ไม่แต่ด้วยความที่เมื่อวานน่ะต้องบอกตามตรงว่าได้เดลนั่งเครื่องไปค่ะ เพราะว่าถ้านั่งรถไฟจะไม่ทันกลับมาเข้ากองใช่ค่ะก็เลยนั่งเครื่องค่ะ แต่ปกติถ้ากลับบ้านกลับอะไรเดลก็นั่งรถบัสค่ะ
และเห็นว่ามี เราเอาของจำเป็นที่ต้องไป
ไป
ใช่
แจก
ประเทศอื่น
เอาไปบริจาคใช่ค่ะก็มีน้ำพริกนางงามน้ำพริกตาแดงค่ะ แล้วก็กัมมี่มะม่วงใช่ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสก็จะเอาไปเยอะกว่านี้เพราะว่าผู้อพยพยังอยู่เยอะมากแล้วเมื่อวานเอาไปยังไม่ได้แบบ แจกให้ถึงประมาณ 10% ของเขาเลยค่ะ มันเยอะมากใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสหนูก็จะเอาของไปบริจาคให้
ใช่ใช่ค่ะ
พี่น้องคนไทยที่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอได้ไปลงพื้นที่เราเป็นยังไงเราไม่ได้ไปเห็นแล้ว
เพราะ
ก็รู้สึก
มันเหมือนที่เราเห็นตามข่าวไม่รู้
มันเหมือนเลยค่ะเหมือนแล้วก็รู้สึก หดหู่ที่บางคนก็เป็นคนแก่ที่เดินไม่ไหวแล้วก็ต้องไปอยู่ตามศูนย์อพยพแล้วด้วยความที่ศูนย์อพยพมันแบบค่อนข้างที่จะ ขึ้นลงลำบากค่ะบันไดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันก็เป็นความลำบากที่เขาต้องเผชิญเดี๋ยวก็เห็นใจเขาใช่ค่ะ
อยากถามถึง moment ที่ได้เจอคุณแม่ที่คุณแม่ถึงกับร้องไห้อย่างเงี้ยตอนนั้นเราคุยอะไรกันบ้างสองแม่ลูก
ก็แม่ก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าคิดถึงมากแบบไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่มงแล้วทีนี้ก็แม่ก็บอกว่าขอโทษขอโทษอยู่อย่างนี้ย้ำตลอดว่าขอโทษเดลก็เลยแบบว่ากอดปลอบใจว่าไม่เป็นไรลูกก็อยู่ตรงนี้ลูกก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะทำให้ภูมิใจอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าแกภูมิใจมาตลอดภูมิใจในตัวหนูมากๆอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ที่แม่ขอโทษนี่ขอโทษที่เป็นคนกัมพูชาเหมือนเดิมหรือเปล่าคะประโยคเดิมที่คุณแม่พูดแบบซ้ำๆตลอดเวลา
ก็ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ เหมือนเดิมแล้วก็ขอโทษที่บอกว่าให้โดนทัวร์ทำให้ลูกแบบ
โดนทัวร์เขมรมา
โดนคนมาด่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะ
ด่า
แสดงว่าคุณแม่ได้ดูการสัมภาษณ์ล่าสุดไหม
คือเขาไปทัวร์ลงที่เฟซของแม่หนู
อ๋อ
คือลามไปทั้งครอบครัวเลยค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่เขาเอารูปไปแชร์อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ได้ตอบ
ไม่ค่ะแม่ไม่ตอบ
คุณ
แม่เห็นแค่แจ้งเตือนค่ะคือแม่ตอบไม่เป็นด้วย
อันนี้เพิ่งโดนหลังจากที่หนูให้สัมภาษณ์หรือว่าโดนก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ คุณแม่
โดนหลังจากที่เดียวให้สัมภาษณ์ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนกัมพูชาเลยใช่ไหมที่มาถล่มคุณแม่ใน
ใช่ใช่
Facebook
ใช่
แล้วตอนนี้คุณแม่จัดการกับโซเชียลของตัวเองเนี่ยมีอยากปิดไปเลยไหมแบบปิดชั่วคราวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ไม่ค่ะแม่ก็เล่นปกติค่ะเพราะว่าแม่อยากดูรูปหนูอยากแชร์รูปหนูอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวก็ให้พี่เขาช่วยล็อกโปรไฟล์ให้
อ๋อ
จะได้แบบป้องกันความรู้สึกของคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่เป็นคนอ่อนไหวง่ายค่ะ
คือตรงเรื่องนี้มัน สภาพจิตใจคุณแม่ค่ะพอโดนแบบนี้แน่นอนบางคนถึงขั้นแบบ คือความไม่สบายใจมันมากๆแน่ๆอ่ะคุณแม่ตอนนี้คือสภาพจิตใจยังไงบ้าง
อืม ใช่ ก็ เดลรู้สึกได้ว่าแม่เศร้ามากแล้วก็กำลังกังวลว่าหนูจะเจอกับอะไรบ้างในการประกวดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงที่ แบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยกำลังเข้ากองแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แม่ก็เครียด เดลดูออกค่ะถึงแม่จะไม่พูด
แต่ว่าก็สามารถ
เพราะบางคนก็คือใจก็คือดิ่งเหมือนกันคุณแม่ยังไม่ถึงเลเวลดิ่งใช่ไหมลูก
ใช่ ไม่ค่ะคือพอได้เจอกันได้คุยกันแม่ก็สบายใจขึ้น
ณตอนนี้คุณแม่คอยมีคนดูแลหรือคอยช่วยให้กำลังใจไหม
อยู่ข้างๆไหม
ก็อยู่กับพ่อค่ะสองคนแต่ว่าก็โทรคุยกันตลอดให้กำลังใจแม่ตลอด
พ่อยังไปทำหน้าที่ในการ
ลาดตระเวน
ลาดตระเวนอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบทุกวันแล้วเพราะว่าเหตุการณ์มันเริ่มคลี่คลายขึ้นแล้ว
และที่เดียวบอกว่าคุณแม่กลับบ้านแล้วที่บ้านปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะตรงที่บ้าน
โซนบ้านเดียวปลอดภัยแล้วค่ะใช่ค่ะ
แล้วความสบายใจของเดลตอนนี้สบายใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปเพราะตอนนั้นเดลเป็นห่วงที่บ้านว่าจะกลัวเรื่องการสูญเสีย
สบายใจขึ้นค่ะเพราะว่าเหตุการณ์มันก็คลี่คลายแล้วแล้วก็ได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ได้แบบให้กำลังใจกันมันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ คลายความเครียดได้เยอะเลยค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่โอเคเบลบอกว่าพื้นที่ตรงบ้านที่ของเบลอะ
แล้วเขาจะ
ค่ะ
ปลอดภัยแล้วแต่ว่าการเป็นอยู่ของคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ด้วยความระหวาดระแวงหรือว่าอยู่ด้วยความรู้สึกยังไงไหมคะลูก
ก็ เดี๋ยวมองว่าน่าจะอยู่แบบชีวิตธรรมดาปกติค่ะไปทำงานทำไร่ก็กลับมาอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้กังวลแล้วก็ไม่ได้ระแวงว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ หรือว่าคนในหมู่บ้านเขามี หรือมีเจ้าที่ไปดูแลอยู่แล้วส่วนหนึ่งทำให้เราอุ่นใจยังไง
คือในคนในหมู่บ้านเขาจะแบบรักสามัคคีกันอยู่แล้วอะค่ะใช่เขาก็คอยให้กำลังใจแม่ตลอดอะไรเงี้ย เขาก็เข้าใจ
ได้ไปเจอแล้วท่านให้พรอะไร ในการที่มาสู้ศึกการประกวดครั้งนี้
ก็บอก แม่ก็บอกว่าให้ทำให้เต็มที่ค่ะรู้ว่าหนูทำได้ไม่ว่าจะผลมันจะเป็นยังไงก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ลูกได้ทำแล้วได้ลองทำแล้วอะไรเงี้ย
เขาอยากเห็นมุมใหญ่ไหมครับทั้งแม่และก็พ่อ
แกก็บอกว่าขอให้ได้มงขอให้ได้มงต้องมงต้องมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้กดดันค่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าท่านรู้ว่าลูกจะทำได้มากแค่ไหนท่านก็ให้กำลังใจในแบบของท่าน
ในรอบสำคัญสำคัญแม่เขามาเชียร์เราไหม
แม่มา final
ขอบเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
แม่มา final รอบเดียวค่ะ
อ๋อ
คนเดียวมาเหรอ
พ่อทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ้าว หรือว่าเขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์หนูอีกก็ได้นะ
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่า
อ๋อคุยกันแล้ว
ใช่เดี๋ยวซื้อบัตรให้แค่รอบ final ค่ะ
อ๋อ
สำหรับตัวเดลเนี่ยตอนนี้คือสภาพจิตใจสภาพกำลังใจทุกอย่างคือมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วมันไม่มีอะไรติดอยู่ในใจกังวลอะไรอย่างเงี้ย
กังวล
มัน fulfill แล้วค่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ติดอยู่ในใจ แล้วก็ไม่ได้กังวลกับเรื่องทัวร์ที่มาลงใช่ค่ะ
เราคิดว่าถ้าเกิดเราได้ ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ในการประกวดทำงานมันจะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่หรือเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยังไงบ้าง
โอ้ แน่นอนค่ะ <laughs> จะเป็นความภาคภูมิใจของบ้านอีกหนึ่งครั้งที่เดลได้สร้างให้กับพ่อแม่ที่เดลได้ทำให้กับพ่อแม่ได้เห็นค่ะ นอกจากที่จะเรียนจบปริญญาตรีใบแรกของบ้านก็ จะเป็นความสำเร็จครั้งนี้ในชีวิตที่ทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจค่ะ
ขอถามละเอียดเล็กน้อยนอกจากกลับไปเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านแล้วหนูได้มีเวลามีโอกาสไปเยี่ยม
ค่ะ
พี่น้องคนไทยที่ศูนย์พักพิงไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะไป
ไปด้วยทั้งสองที่เอ้ยไปด้วย
ค่ะ ค่ะใช่เขาก็แบบ มีคนรู้จักเยอะเขาก็เข้ามาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจเดี๋ยวก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเหตุการณ์ก็ดีขึ้นแล้วก็ขอให้แบบได้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านของตัวเองเร็วๆเพราะว่าหลายคนเขาก็ไปอยู่ที่นั่นประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆแล้วอะค่ะบางคนก็เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงแบบหลายๆอย่างที่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็มีความไม่สบายใจตรงนั้นค่ะเดี๋ยวก็เลยแบบปลอบใจแล้วก็กอดปลอบใจไป
โอเคลูกขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์น้องหน่อย